ไปทางไหนเนี่ยพี่
เดี๋ยว
อันนี้ใช่ไหม หมดแล้ว
หมด ตายดับหน้าตายแล้ว1 ล้าน
เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน
นี่ไงนั้น2 ล้านเหมือนกันเปล่าวะ
คนละร้านมั้ง
อันนี้มิชลินนะเว้ย ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ตรงนี้ป่ะ
ใช่
เลิกกิจการเลยเหรองามไส้เลยคราวนี้ข้ามไปฝั่งนี้มี ตอนนี้ไม่รู้แล้วแต่ว่า
แต่หิว
หิวมากตอนนี้หิวมาก
เนาะฮะชั่วโมงกว่าเหรอ
ฮะเฮ้ยชั่วโมงกว่าป่ะเนี่ยถามจริง ชั่วโมงเหรอเหี้ยแล้วไง
นี่แทบไม่มีที่นั่งแล้วนะ
เหรออ๋อนี่ที่นั่งเขาอยู่แถวนี้เหรอเขาพาไปเหรอโอ้โห
เนี่ยเขาพาไปนั่ง
พริกเบรกแตกบ้านสมเล็กมี2ชนิด พริกกากหมูและพริกไก่กรอบ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่ผงชูรส ไม่สั่งไม่ทำ ไม่มีการสต็อกของ สั่งได้ทางไลน์ ID ส่งทั่วประเทศขอรับ
สติกเกอร์อาจารย์คงหมอผีที่เก่งที่สุดในประเทศไทยออกมาแล้วครับ2ชุดชุดละ30เท่านั้น <laughs> รีบอุดหนุนเดี๋ยวนี้เลยอย่างนั้นไม่ได้ยินเสียงหัวเราะจะบอกให้
ไปทางไหนเนี่ยพี่
เดี๋ยวหลนนู้นนี่เราเมื่อกี้เลี้ยวมาเร็วไปหน่อยไม่เป็นไร
อันนี้ใช่ไหม ไม่เป็นไรจอดนี้ผมจำทางจอดรถไม่ได้
ฮะ
<laughs> ผมจำไม่ได้แล้ว
เฮ้ย จำวัดนี้มาก็ได้นี่
จำวัดนี้มา นี่พี่วัดสัมพันธวงศ์อันนี้คือจะไปไหนครับ
วัดสัมพันธวงศ์เดี๋ยวจะพาไปร้านที่เคยกินหมูเตะ
หมูสะเต๊ะ
เมื่อประมาณโอ้โห4 ปีที่แล้วเว้ย
สี่
ไปนี่คือเยาวราช
อ๋อเยาวราชอยู่ข้างหลัง
ใช่เพราะเราเอารถมาเนี่ยเราก็ต้องจอดตามซอยเล็กอย่างเงี้ยแล้วเดินหน่อยใช่น่าจะเดินสักประมาณไม่น่าเกิน2
โอเค
กิโลนะ ก็โอเคอยู่กลางคืน
ออก กำลังกายไอ้ร้านนี้พี่เจอได้ไงไอ้ร้านหมูเตะ
โดยบังเอิญ
โดยบังเอิญ
เดิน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 หาที่จอดรถเพื่อจะไปกิน
เยาวราชใช่ไหม
เยาวราช
แต่เจอร้านนี้ก่อน
จอดปุ๊บเอ้ยโหเห็นแบบ หอมเว้ยเฮ้ยย่างหมูเต๊ะแบบเป็นร้านเล็กๆแต่หอม
เห็นแล้วเห็นคำว่าหมูสะเต๊ะแล้ว
นี่แหละ เห็นไหม ยังอ้ยู่
โอ ยังอยู่แสดงว่าอร่อยจริง
เว้ ยยังอยู่เว้ย นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ด้วยนี่ดู
โอ้ยโหคนเยอะว่ะ
โอ้ โหเป็นไง
เอาหมดก็
อย่าบอกว่าหมดนะ
หมดหรือเปล่าครับ หมดแล
หมดโอ้
ว
ยตายแล้วหมด
หมดแรงหมดแล้ว
ไม่หมดเร็วจัง
นี่สองทุ่มครึ่ง
ตาย มีสักชุดได้ไหม
หมดเกลี้ยงเลย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมอร่อยจริง
ผมมากินนี่ประมาณ4 ปีที่แล้ว
อ๋อ
โดยบังเอิญเดินมาจากไอ้วัดปทุมคงคาเนี่ย จอดรถนู่นแล้วจะเดินไปกินของเยาวราชเจอเจ้านี้กินโอ้โหโคตรอร่อยอ่ะ
ครับ
หรือสต็อกไม่มีเหรอ
ไม่มี
มีไหมไม่มีเหรอใจร้าย
บอกท่านผู้ชมหน่อยว่าของหมดนะครับ
ใจร้าย อันนี้
เรามาช้าเขาปิดร้าน
นี่เตาถ่านอย่างนี้เห็นไหมแล้วโอ้หอม
สองทุ่ม เดี๋ยวดูไว้ก่อนแล้วกันหมูสะเต๊ะวัดเกาะ
สเต๊ะวัดเกาะ
ไม้โอ้ไม้ละ7 บาท
ตอนมากินนะ5 บาทอ๋อแล้วเราเปิดกี่โมงกี่โมงนะ
เปิด 5 โมงครึ่ง
5 โมงครึ่ง ถึง2 ทุ่มแค่นั้นเองไม่กินไม่เป็นไร
แต่พี่เล็กการันตีว่าอร่อย
อร่อยแน่นอนโอ้โหนี่
รู้
ตายดับหน้าตายแล้ว1 ล้าน
รู้สึกยังไงบ้างครับมาแล้วไม่ได้กิน
ถือว่าเสี่ยงมาแล้วมาแบบเสี่ยงๆดูดิคนเยอะไหมคนเขานั่งกันเยอะ
เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน
นี่ไงแล้วสองร้านเหมือนกันเปล่าวะ
คนละร้านมั้ง
อันนี้มิชลินนะเว้ย
อันนี้ก็ไม่ชลินเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน
เหรอ ไปไปนู่นก่อน
ไปกินของคาวก่อน
มีหอยเจหอยจอยิงดี
ร้านนี้ไอ้นี่อร่อยพี่
หูฉลาม
หูฉลามแล้วก็หมี่ฮ่องกง
ดูหอยซะก่อนหอยแม่งตัวเบลอ
แต่ผมไม่ได้กินหูฉลามนานแล้วนะนานแบบนานมาก โอ้ ดูฝั่งนู้นดิพี่ แต่ก่อนไม่ได้เยอะเท่านี้นะ
ก่อนแม่งมี
แต่ก่อนไม่ได้เยอะเท่านี้นะ
มันมีร้านก๋วยจั๊บอยู่ร้าน
เดี๋ยวนี้โอ้โหมีเพียบเลย
ก๋วยจั๊บโรงหนังเท็กซัสแต่ตรงไหนวะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อร่อยหลบในบายสมเล็กและเด็กหิ้วปิ่นโตวันนี้ต้องใส่แมสเราว่าผู้คนมากมาย
ที่เยาวราช
Bangkok by Night China Town เลยตอนนี้คนเยอะมากเพราะว่า
ใช่ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยคนเพียบเลย
เป้าหมายเราคือจะไปร้านที่แบบหลบในอยู่เล็กๆ
ร้านเนี้ยผมกับพี่คุยกันมาก่อนแล้วแล้วเป็นร้านที่เรากินมาเป็นระยะเวลาพี่กินมากี่ปีผมมากินมาประมาณ20กว่าปีได้
เราน่าจะเกินอยู่แล้ว
เป็นร้านที่เราเห็นตรงกันนะครับว่าร้านนี้อร่อยจริงแล้วก็หลบในจริงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะพาไปไหน
เดี๋ยวจะลุ้นกันว่ายังอยู่เปล่าร้านนี้น่าจะยังอยู่นะ
อยู่เชื่อดิอยู่ไปตามมาครับ
หมึกย่างร้านนี้นี่ โหต่อคิวเยอะยาว
ตรงนั้นก็หอยจ้อแล้วก็เป็นร้านขนมปังเป็นพวกของหวาน แล้วเป็นอาหารทะเล ไอติมผัด
เหรอ
โอ้คนเยอะ
ไอติมผัดเหรอโอ้
ข้างหลังเนี่ยจริงๆตอนที่เราเดินมาเนี่ยตรงนั้นก็เป็นของหวานเต็มเลยนะ
เยอะ
โอ้แต่ก่อนนะไม่ได้ตั้งเยอะขนาดนี้
คือฝั่งตรงไหนที่คนเยอะๆเงี้ยแสดงว่าแบบของเขาแน่จริง
ใช่ ของอร่อยเพราะว่าเยาวราชนี่ถ้าไม่อร่อยอยู่ไม่ได้
เรารีบไปนี่ใกล้ร้านที่เราจะไปละใกล้ละ
ใช่ครับ
เวลานี้ไอเด็กที่วินโตถังแตกครับถังแตกมันแวะกดตังไง เดี๋ยวไปกินแล้วไม่มีตังจ่ายเขา นี่มันกดตังแล้ว อ้าว
เรียบร้อยได้แล้วครับ
ได้แล้วเหรอโอ้โหรวดเร็วมากก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ตรงนี้ป่ะ
ใช่
เลิกขายแล้ว เลิกกิจการเลยเหรอ จริงดิเลิกนานยัง
<laughs>
เฮียแล้วไง
เฮ้ยจริงเหรอสองโอ้ไม่เห็นมีใครบอกเลย
2 ปีแล้วไง งามไส้เลยคราวนี้เดี๋ยว
โอ้โหตายแล้วเป็นร้านเดียวที่ผมรู้จักด้วยนะที่เป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่แบบแถวเนี้ยว่าอร่อยอ่ะ
เหรอ แต่ว่าแถวเนี้ยหมูเต๊ะมีหมูเต๊ะด้วยข้ามไปฝั่งนี้มี
ไปกินอะไรดี แถวนี้ของเยอะ
จากตรงนี้ไปไม่มีอะไรละมีฝั่งเนี้ยเนี่ย
มีแต่ฝั่งเนี้ย
หมูตรงหมูเต๊ะมีเดี๋ยวเลือกเลยไป
เดี๋ยวเลือกร้านเลย
ข้ามถนนให้ดีไป
ร้านปิดกิจการไป2 ปีแล้วครับโดยที่เราไม่รู้เลย เราจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลย หมูเต๊ะนี่ไหมพี่
ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วแต่ว่า
แต่หิว
ไปดูหน้าตากันร้านไหนดูหน้าตาดีเราก็เข้า หิวมากตอนนี้หิวมาก
ตกลง2ร้านหมูสะเต๊ะร้านหนึ่งปิดอีกร้านหนึ่งเลิกกิจการเลยมากินร้านนี้แทน
ตั้งได้ไหมจ๊ะ
เท่าไหร่20 ไม้
เจ๊จ๋า ขอ
20
20พอไหม
20พอ
ขอ20ไม้เนาะ
อันนี้ร้านชื่อหมูสะเต๊ะเฮียซาใช่ไหม
ไม่บอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้
มาแล้ว
วมาแล้วมาแล้วโอ้โหดูดีร้านนี้ไม่เคย
ผมก็ไม่เคย
ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนหรือเปล่านะแต่เมื่อก่อนมันไม่ได้ตั้งนี้เมื่อก่อนจะตั้งอยู่แถวๆนี้แถวๆนี้ดูดีนะใส่เลย
ใส่เลยนะ
โอ้โหนี่มีมันนี่ดูอันดับแรกนิ่มมะเปล่า
ผมไม่ค่อยจิ้ม
โคตรนุ่มเลย
ไม้7 บาท
หมูเต๊ะต้องอย่างนี้ต้องนุ่มแบบนี้แล้วเหนียวเป็นหนังตีนนี่ไม่ใช่
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เลย เจ๊จ๋าขายมากี่ปีแล้วครับ ตรงนี้ตั้งมากี่ปีแล้ว
ขายมา40 กว่าปีละ
เร็วไป
นั่นไง
ค่ะ
ตั้งตรงนี้ตลอดไม่ไปไหนเลย
อ๋อไม่ใช่วันนี้ก๋วยจั๊บเขาหยุดเราเลยอยู่ตรงนี้เราจริงๆแล้วอยู่ด้านในอะติดกับไฟเขียวเยาวราชตรงกันข้ามกัน
ตอนนี้ขายไม้ละ7
อ๋อ
บาทแต่ก่อนขายไม้ละกี่บาทครับ
เมื่อก่อนเริ่มแรกเลย สาม 3 บาท2 บาทอะไรค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ
สตาร์ทมาเป็น 2 บาท3 บาทแล้วก็จนเป็น7
ใช่
บาท
ค่ะ
7 บาทนี่นานยังครับ
7 บาทประมาณ2 ปีมาแล้ว
2 ปี
ค่ะขึ้นทีละบาทมาเรื่อย
บาทไหม
อ๋อทีละบาท
ก็ตั้งแต่ 2 บาทจนถึง7 บาท
ๆใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ผมถามนิดนึงความรู้ถ้าเราซื้อกลับไปบ้านเนี่ยหมูมันจะเหนียวมันจะแข็งขึ้นไหม
ค่ะ พูดถึงว่าซื้อกลับไปบ้านมันก็ต้องมีนิดหน่อยอะที่มันจะแข็งหน่อยเนาะมันไม่เหมือนทานอยู่ที่นี่อะเพราะมันปิ้งร้อนๆอะเนาะ
เหรอ มันแข็งหน่อยเหรอ อ๋อเหรอ
คือหมูสะเต๊ะ ดีที่สุดก็คือ ทำเสร็จก็กินเลย
ใช่ๆถูกต้องเลย
แต่ละไม้นี่เนื้อเหมือนกันหมดมาจากตัวเดียวกันหมด
เหมือนกันหมดค่ะเพราะมันเป็นเนื้อสันเพราะเราใช้เนื้อสันที่คัดอะหมูมันจะได้นิ่มค่ะ
เหรอ เหรอ เนื้อสันใช่ไหม
อันนี้สันนอกสันในครับ
สันนอกค่ะค่ะ
สันนอก ก็คือติดมัน
ค่ะติดมันนิดหน่อยค่ะ
ถ้าสันในจะไม่มีมัน
นี่คือแบบ หมูเตะ หัวใจของหมูเตะคือ เวลาย่างมาแล้วเนี่ย มันต้องเห็นว่า
ประมาณ5 ทุ่ม
มีรอยย่าง
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็
หลายเจ้าจะขาวๆเหมือนต้มอะไรเงี้ยแล้วหัวใจคือ เนื้อต้องไม่เหนียว
ก็หยุด
ผมรู้เลยว่ากินหมูเตะอันไหนนุ่มรู้เลย
เรียบร้อย20 ไม้เกลี้ยงโอเคไหมพี่ร้านนี้
โอเค
ไม้ละ7 บาท20 ไม้สั่งมาเมื่อกี้ก็140อิ่มยังพี่
ยังไม่อิ่มไม่อิ่มไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มเดี๋ยวหาอะไรกินแถวนี้อีก
เดี๋ยวมีเยอะแยะแต่ว่าวันนี้เราจะไม่กินของหนักกินเงี้ย
กินนิดๆหน่อยๆ
กินเล่นๆไปเรื่อย
กินเล่นไปเรื่อย
ตรงนี้เมื่อกี้มีแถวยาวๆไปดูดิ
มีแถวไปเดินดูว่ามีอะไรบ้าง
โอ้โหเตี๋ยวแคะเว้ย
อันนี้อะไรอ๋อลูกชิ้นปลา
เตี๋ยวแคะก๋วยเตี๋ยวแคะเปล่าวะ
ไม่ใช่ลูกชิ้นแคะนะ ลูกชิ้นปลาเฉย เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแคะมันต้องมีแบบพวกลูกชิ้นเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ย
รับตรงไหนวะ
เอาป่ะพี่เอาคนละไม้สองไม้อะเอามาสามไม้ก็ได้มาแบ่งกัน3-4ไม้
ต้องไปต่อคิวต้องรับบัตรคิวอะไรไหม
ตรงนี้เหรอ
ตรงไหนไม่รู้ เหรอ อ๋อต้อง
อะไรวะ
เอาตรงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อนคิวตรงนี้
พอดูแล้วจะเอาอะไร
อ๋อ พี่เอาอะไรเอาอะไร ไข่หมึกไหม ไข่หมึก
ไข่หมึกไข่หมึก
ไข่หมึกกับหมึกกล้วยไหมหรือหมึกกระดองหมึกกล้วยหรือหมึกกระดอง
เอาไข่หมึกไข่หมึก
เอาไข่หมึกอะไม้หนึ่งละ
ไข่หนึ่งนะคะ
ไข่หนึ่งไม้แล้วอะไรอีก
เราเอาไข่ด้วย
จิ้มแยกหรือราดคะ
น้ำจิ้ม
ราดไปเลยราดไปเลยราดไปเลย
ราดไปเลยก็ได้
แล้วไงแล้วต้องไปเดี๋ยวรอเขาเรียกเหรอ
นกฮะชั่วโมงกว่าเหรอ
ฮะเฮ้ยชั่วโมงกว่าป่ะเนี่ยถามจริง ชั่วโมงเหรอเหี้ยแล้วไง เหรอ
เดี๋ยวฝากไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาเอาไหม
ฮะ ได้ไหม นะ
เดี๋ยวมาเอา ไปร้านอื่นก่อน
สั่งไว้2ไม้หมึกกล้วย1 ไม้กับ
รอชั่วโมงหนึ่ง
หมึกไข่1ไม้รอ1ชั่วโมงจ่ายตังค์ไปแล้วเดี๋ยววนกลับมา
ชั่วโมงหนึ่งตอนนี้ 3 ทุ่มประมาณ 3 ทุ่ม 10ก็ 4 ทุ่มอ่ะ 4 ทุ่มมากิน
โอ้โหตายละตายละ
กว่าจะได้กินก็วันนี้เลิกเที่ยงคืนมั้ง กินไหมพี่
เหรอ
กินไหม
ถ้าต่อนานป่ะล่ะโอ้โห
เดี๋ยวต้องถามเขาก่อน
ต่อคิวนานไหม
ต่อคิวนานไหม
นี่ต่อคิวข้างหลังนะครับ ไม่นานอะพี่ตอนนี้
ต่อไหม
โอ้ย ยาว ยาวยาวยาว
ยาว
ไม่แดกอย่าไปแดกนะ
ไม่นานเลยล่ะ นานนาน
ยาวยาวยาว ทางน้ำก็มีก๋วยเตี๋ยว
เอาไหม พี่ก็เลือกเลยครับ
เขาดังหอยทอดใช่ไหม
แล้วพี่ไปดูเมนูเหรอ
อ่ะดูเมนูก่อนนะอ่ะ
ดูเมนู
อ๋อ
ก็เก็บแบบกรอบก็มีถ้ากินนะผมกินแบบกรอบอยู่แล้ว นี่แทบไม่มีที่นั่งแล้วนะ
เหรอเอานี่ที่นั่งเขาอยู่แถวนี้เหรอ
เนี่ยเขาพาไปนั่ง
เขาพาไปเหรอโอ้โห
ราดหน้าภูเขาไฟไม่เหมือนที่อื่น
ผัดไทยไม่ดังเหรอ
ผัดไทยเป็นทาโร่
เหรอ
ไม่ใช่ผัดไทย
อ๋อเส้นทาโร่
อ๋ออ๋อ
ทาโร่ผัดขี้เมา
โอเค อ๋อ
เอาราดหน้ากับหอยนางรม
ทอดกรอบด้วยนะแบบกรอบ
ใช่แบบกรอบโอเคไม่มีที่นั่ง
แบบกรอบ เหรอ
ยาวเหยียด อ่ะ นี่คือ ราดหน้านะครับ โอ
โอ้โห
้ โอ้โหจะกระเด็น
ร้านหน้าภูเขาไฟ
ราดหน้าภูเขาไฟ
ร้านอะไรพรละไมป่ะ
อันนี้
อันนี้
หอยนางรมหอยทอดแบบกรอบ
หอยทอด ที่เห็นนี่คือปลาหมึกนะ
ปลาหมึกไก่
ปลาหมึกไก่ปลาหมึกกรอบ
แล้วก็หมึกกรอบ
แล้วก็ไก่ใช่ไหม
ใช่
สามอย่าง
สามอย่าง
เท่าที่เห็นสามอย่างกุ้งไม่มี
หมดแล้วเปล่าวะ หมดแล้วดิ กุ้งไม่มี หรือว่าแอบอยู่
โซยเลยดูที่ว่า
กินเลยดีกว่า
ส่วนประกอบเป็นยังไงบ้างแต่นี่มีไข่ด้วยไง
อย่ารออย่ารอ เอามีไข่อยู่ข้างล่างไงพี่
มีไข่โอ้ยเส้นกรอบเว้ย
โอ้โห
โอ้ยเส้นกรอบเว้ยเส้นกรอบเว้ย
เนี่ยกุ้งพี่เมื่อกี้หากุ้งอยู่ไม่ใช่เหรอ
กุ้งโอ้โหร้อนเปล่าวะเนี่ย
ร้อนดิพี่เมื่อกี้ควันขึ้นเลย
เหรอ นี่คือ ร้านหน้าภูเขาไฟ
ยังไงพี่
หอม
มากินเลย
อ่ะ
อร่อยว่ะ
หอมไหมหอมดิ
อร่อย
เดี๋ยว
เยี่ยมเลย
กุ้งด้วยกุ้งด้วยโอ้
สมราคาคุย สมราคาคุยที่เขาบอกว่าเขาแนะนำ
ที่นี้เท่าไหร่นะ
ฮะ
จานนี้อะไร100เหรอ
100 สองจานเนี่ย200อ่ะ เส้นก็กรอบอร่อย
เส้นกรอบ
แต่ต้องรีบกินนะเดี๋ยวไม่งั้นเหนียว
ไม่ทันเหนียวอ่ะหิวด้วยลองกุ้ง ชื่อร้านอะไรวะ พรละไมเหรอ
ปลาละไม
พรละไมฮะ ซอยถนนแปลงนาม
เข้ามานิดเดียว ร้านอยู่ข้างหน้าเลยพี่ ก็โอเคกรอบดี
อันนี้เท่าไหร่นะ
100
100เหมือนกัน มันบอกก็โอเคเดี๋ยวเช็คอีกทีว่า โอเคขนาดไหน หาหอยกัน ยังไม่โดนหอยเว้ย โดนยังวะ
นี่พี่โทษดีอ่ะผมตักให้
อันนี้นะอันนี้ได้ อันนี้โดนแล้วโดนแล้วตัวหนึ่งหามาตัวเดียวเองเหรอ ก็คือโอเค
ไม่แย่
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 แต่ตอนเนี้ยไอ้นี่จะเด่นกว่า
อันนี้เด็ดกว่า สองจานเนี้ย ผมกับพี่เล็กแนะนำอะไรนะราดหน้าภูเขาไฟใช่ไหม
โดน
โดน อันนี้ผมก็โดน
ไหม
ใช่โดน
อันนี้ออกจากร้านพรละไมเรากินอิ่มแล้ว จองปลาหมึกไว้2 ไม้ จ่ายไป300 กว่าบาท ได้เวลา1 ชั่วโมงพอดีแล้วตามไปเอาปลาหมึก
พรุ่งนี้หวยออกด้วยเดี๋ยวพี่เลื่อยผมด้วย
เฮียขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ดิ
ขอบคุณครับ ครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
ครับผม อ๋อนี่มากินเหมือนกันใช่ไหมหรืออยู่ละ
ไม่ผมเห็นเฮียเดินผ่านผมคิดว่าน่ามีร้านเด็ดผมก็เลยเดินตามร้านก๋วยจั๊บผมจะไปกินมันยาวธรรมดา
เอาเหรอ
มันยาว
เพราะว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนผมเป็นหลานเขา
อ่า ใช่ใช่เคยมากินแล้วร้านนั้นอ่ะแต่โอ้โห
แต่ว่าคนมันยาววันนี้ครับธรรมดาต้อง4 ทุ่ม 5 ทุ่มถึงจะค่อยเงียบครับ
เออใช่ใช่ใช่
งั้นเฮียมาต่อ
ไข่หมึกอีกชั่วโมงเนี่ยกว่าจะได้
ไข่หมึกน่าจะเป็นพีคที่สุดในตอนนี้ครับ
ไข่หมึกใช่ไหม
อ๋อใช่โอ้โหโคตรเลย
คือเด็กมา
เออ
ชั่วโมงหนึ่ง
ไม่ต้องกลับเลยครับ